สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับBanBan DIY นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ท่อสูบน้ำซิ่งนะครับ1นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 895 นะครับ 12ถึง24 โวลต์นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาลองถึง 36 โวลต์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับทำงานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแบตนะครับ3ลูกนะครับ นี่นะครับ รวมกันแล้วเป็น 36 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่ 12 โวลต์ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ 12 โวลต์ก็จะ แรงแค่นี้นะครับ ครับต่อไปนะครับ มาดูที่ 24 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ครับผมก็จะมาอธิบายนะครับ คลิปที่ มีปัญหานะครับ ก็คือมันถ่ายต่อไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ตัวข้อต่อมอเตอร์นะครับ ของผมมันล็อกไม่อยู่นะครับ ส่วนใครมีวิธีนะครับ แนะนำล็อกเพลา มอเตอร์แบบนี้นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ก็ แนะนำผมหน่อยนะครับ พอดีผมทำแล้วมัน ล็อกไม่อยู่จริงๆนะครับ ก็ผมเคยลองใช้แต่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น หกเหลี่ยม 2 มิลนะครับ ตัวนี้น่าจะ 1.5 มิลครับ ก็คือ ล็อกไม่อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ผมเคยใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แล้วไปลองให้ดูนะครับ ครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ